อยหลังกลับเข้าสู่นักมวยผู้เด่นลานนาไทย
สิบกว่าปีผ่านไป ข้าเอง สิงหรา รอเพียงการกลับมาของพระองค์ท่าน ที่เขา ไม่รู้ว่าป่าชนี้จะเป็นเช่นใดบ้าง จะสง่างามมากน้อยเพียงใดข้าก็ไม่ทราบ
แปลกใจจัง
พระเจ้าค่ะ
กลับมาลานนาไทย ทำไมผู้คน แต่งเนื้อแต่งตัว
นั่นน่ะสิพระองค์
มีแต่สีดำ
เขาไว้ทุกข์อะไรกันหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ก็นั่นน่ะสิ และดูสิ ภายในเมืองเนี่ยเงียบเหงามากเลย
เก่ามากไม่ไม่มีใครดูแลเลยพระเจ้าค่ะ
เข้าไปดูเลยดีกว่า มีคนอยู่หรือเปล่า
อ้าวไอ้กรหายไปไหนเนี่ย
ไปรับตังค์อยู่
ขอบคุณนะครับ ราชครู
อ้าว พระองค์ท่านกลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้ว มีราชครูอยู่พระเจ้าค่ะ
ท่านราชครู
กระหม่อมถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะ สิบกว่าปีผ่านไป พระองค์สง่างาม ไม่ผิดอะไรกับพระองค์ท่านกุศลราชเลยนะพระเจ้าค่ะ
ท่านราชครู พูดถึงเสด็จพ่อ ข้าพเจ้าก็คิดถึงเสด็จพ่อเหลือเกิน แล้วนี่ เสด็จพ่อและเสด็จแม่ของข้าอยู่ที่ใดกันเล่าหรือว่า จะอยู่ในตำหนักงั้นข้าขอไปหาก่อนแล้วกันละกันนะ
เออขอเดชะพระองค์ เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ของพระองค์ท่าน ไม่ได้อยู่ในตำหนักหรอกพระเจ้าค่ะ
ไม่อยู่ในตำหนัก แล้วเสด็จพ่อเสด็จแม่ข้าอยู่ที่ไหน
เออ
ท่านราชครู
คือ
มีอะไร
บอกข้ามา
เออคือ
ท่านราชครู
เล่าไปเลยจะได้เลิกอยากกลับบ้าน
พ่อและแม่ของข้าอยู่ที่ไหน ข้าตั้งใจกลับมา เพื่อมาหาพ่อและแม่ของข้า ท่านราชครู จะบอกข้ามาเนี่ย
พระทัยเย็นๆก่อนพระเจ้าค่ะ เสด็จขึ้นที่ประทับก่อน บัดเดี๋ยวนี้ ชนสาของพระองค์ ก็สมควรที่จะล่วงรู้ความจริง ก็กระหม่อมจะทูลความจริงทุกสิ่งอย่าง ให้กับพระองค์ท่านได้รู้ ขอแค่พระองค์ท่าน พระทัยเย็นๆไว้ก่อนนะพระเจ้าค่ะ สิบกว่าปีที่ผ่านมา ได้เกิดศึกสงคราม ระหว่างแผ่นดินพม่า กีทากองทัพมายังแผ่นดินลานนาไทย พระองค์ท่านกุศลราช ได้เป็นผู้นำทัพ ออกไปทำศึกทำสงคราม แต่พระองค์กุศลราช ได้รับความพ่ายแพ้ พระองค์ยอมสละทุกสิ่งอย่าง เพื่อให้ศึกสงครามและสงบและจบลง แต่ไอ้ไอ้ผู้นำแห่งพม่า มันไร้ซึ่งความเมตตา มันสั่งตัดหัว พระองค์ท่านกุศลราช ท่ามกลางสมรภูมิรบ คำสั่งเสียของพระองค์ท่านกุศลราช ได้ตัดเอาไว้ว่า เวร ย่อมระงับเวรได้ ด้วยการไม่จองเวร ถ้าในเมื่อพระองค์รู้เช่นนี้แล้ว ขอให้ทุกสิ่งอย่างมันจบลงเพียงเท่านี้เถิดนะพระเจ้าค่ะ
ท่านราชครู ท่านบอกข้ามา กษัตริย์พม่า ที่มันฆ่าพ่อเรา มันมีชื่อว่าอะไร
ไอ้คนที่สั่งตัดหัว พระองค์ท่านกุศลราช ก็คือ อธิราชราชาพระเจ้าค่ะ
หัวใจของทีคาวุธแทบแหลกสลาย เมื่อรู้ว่าคนที่เลี้ยงเขามาตลอดเวลาคือคนที่สั่งปิดชีวิตผู้เป็นพระบิดาครับท่านผู้ชม อะไรจะเกิดขึ้นมงกุฎเฉลย
พระทัยเย็นๆนะพระเจ้าค่ะ
โอ้ ไอ้อะ ที่รา สร้างเรื่องอนาถ นักหนา เหมือนสร้างโลก มายา มาปิดตา ปิดหู
ให้ท่าน แพ้เพียงแค่คำพระ ให้ท่านชนะ โพยภัย
ที่รอด
ก้าวขอใจช่วย อำนวยชัย คือคำสุดท้าย คือคำสุดท้ายกระทู
จะไปพิฆาต ตัดคอ แก้แค้นให้พ่อ แม่กู
พระองค์ท่าน พระไทยเย็นๆก่อนนะพระเจ้าค่ะ กูไม่ฟังอะไรท่านเจ็บทำเช่นนี้เลย
กูต้องการล้างแค้นให้พ่อกู ไอ้อธิราช มึงหลอกกูมาตลอดพระองค์ท่านกูจะฆ่ามึง
พระองค์ท่านระงับเวรได้นะพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องห้ามให้มันฆ่าจะได้เลิก
เพราะความแค้น ที่ปิดบังตาปิดความรู้สึกทุกสิ่งอย่าง ที่ขาวุธจึงหมายที่ทางกองทัพ เข้าสู่ณผืนแผ่นดินแห่งพม่า
ชีวิตกูไม่เหลือใครแล้ว มีมึงคนเดียว จะดุจะด่าจะแซวอะไรกัน
ครับ
มึงก็ยังรักกู
รักเหมือนเดิม
ไม่ทอดทิ้งกู
ไปรับรางวัลก่อนหัวหน้า
เออมัน
เนี่ยรักเหมือนเดิมแหละ
ไปไปไปเพื่อมึงจะได้เชื่อดิ
เนี่ยไม่รักพี่จะไปรักใครล่ะ
เออ
ไอ้นี่ที่เราเป็นอยู่หายกันนะ
ขอบคุณครับ
ค่อยๆนั่งพอคุณเอ้ย งานจะหมดแล้วนะ แปะแปะพอคุณอ่ะก็
อ้าวไม่ไม่ไม่ได้เหรอ
ไม่เป็นไรได้แล้วได้แล้ว
อ๋อเออ มีมึงมีมึงคนเดียวนี่แหละ
รักเหมือนเดิมแหละ ไม่ไปไหนแล้ว
ที่เข้าใจกูเออ
เข้าใจพี่เพราะคณะอื่นเขาไม่มีใครเอากูแล้วล่ะ
เออ ขนาดทีคาวุ
พระเจ้าค่ะ
กูเลี้ยงมาด้วยมือ ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ยังทิ้งกูไป
มันเนรคุณ
ขอเดชะได้ทรงโปรดอาญาโทษไม่พ้นเกล้า ราชโอรสทีคาวุ เสด็จกลับสู่พระราชฐานและพระเจ้าค่ะ
กลับมาแล้วพระองค์ท่าน
จริงเหรอ ทีคาวุมาแล้วไปไกลๆ
เมื่อกี้มึงยังรักกูอยู่เลยนะ
ทีคาวุ มานั่งกับพ่อก่อน
นั่นน่ะสีจะไม่รอดซะมั้ง
พ่อรอเจ้าอยู่กะแล้วว่าเจ้าต้องมา
แทง
อธิราช
แทงเจี้ย ฟันชั่ว
มึงพูดอะไรเนี่ย
ฟันที่ถือมาจากเฮียอะไรฟันชั่ว จะได้เลิก
กูไม่เลิกพรุ่งนี้ไม่มีงาน
อ้าวแถมเจ้าภาพไปเลย
เออ
กลับมาครั้งนี้ ข้าทีคาวุ ไม่ได้กลับมาเป็นมิตร
นั่นไง
แต่ข้ากลับมา เพื่อเป็นศัตรูกับท่าน
พ่อไม่เข้าใจ
อธิราช ท่านเลิกโกหกข้าได้แล้ว บัดนี้ข้าทีคาวุรู้ความจริง ว่าท่านอธิราช คือผู้ที่ข้า เสด็จพ่อและเสด็จแม่ของข้า ที่ผ่านมา ท่านหลอกข้ามาโดยตลอด ทำไม ทำไมท่านทำกับข้าแบบนี้
ศึกสงคราม ไม่มีแพ้ก็ต้องมีชนะ หากพ่อไม่ฆ่าศัตรู ศัตรูก็ต้องฆ่าพ่อ ยางข้าวและหยดน้ำแผ่นดินพม่า มันหาคุณไม่ได้เลยหรือ ทีคาวุ ถึงแม้ว่าพ่อจะตาย ชีวิตพ่อแม่ของเจ้า หาใช่ว่าจะกลับมาได้ วางดาบเสียเถิด จะเป็นลูกอกตัญญู ถึงแม้ว่าพ่อ จะไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของเจ้า แต่พ่อก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเจ้า มันเป็นบาปนะลูก
อธิราช ท่านพูดง่าย แต่มันฟังยาก ข้าทนไม่ได้หรอก ที่จะต้องใช้ชีวิตร่วมกับคนที่มันประหัตประหารชีวิตพ่อข้า วันนี้ มันหมดแล้ว ความรักและความเคารพที่เคยให้ ไม่มีคำว่าลูก และไม่มีคำว่าพ่อ ต่อไปนี้เราสองคน ต้องเดินคนละเส้นทาง ท่านกับข้า ต่างอยู่กันคนละขั้ว หากแม้ท่านเป็นขาว เราจะเป็นดำ หากแม้ท่านโผ เราจะแก้ หากแม้ท่านสร้าง กูจะทำลาย
สิ้นคำพูดของทีคาวุ เล่นเอาชายชาตินักรบแบบอธิราชถึงกับเข่าทรุดครับท่านผู้ชม
สิ้นแล้วความรัก เคารพ ให้มันจบ วันนี้ ไม่สร้างแล้ว ความดี กลับมาครานี้ เพื่อข้า ถ้าอยากจะล้าง ความชั่ว ก็เอาหัว
มึงมา อธิราช กูจะฆ่ามึง
ส่งพระทัยเย็นๆพระเจ้าค่ะ
เวนยอมระงับ เวรได้ ด้วยการที่ไม่ จองเวร ไม่แก้แค้นเคี่ยวเข็น เดี๋ยวจะเป็นปัญหา
ทรงพระทัย
พ่อจะไม่ โต้ตอบ ไม่ต้องรอ ทำร้าย พ่อนั่นขอ ยอมตาย อยู่ไปก็ขายขี้หน้า พ่อขอสิ้นกลายเป็นศพ หากไม่ เคารพ บูชา
ถ้าหากเป็นเช่นนั้น
ข้าพอเถิด
มึงก็เตรียมตัวตายซะเถอะท่าน
ทรงพระทัยเย็นๆก่อนพระองค์
เวรย่อมระงับเวรได้ ด้วยการที่ไม่จองเวรนะลูก
เสด็จพ่อ
ให้อภัยลูกนะไหมคะ
เราขอขมาลาโทษพระเจ้าค่ะ กระหม่อมผิดไปแล้ว
ที่เขา จะไม่ฆ่าพ่อแล้วใช่ไหม
แม้ไม่ใช่พ่อก็เหมือนพ่อ หากแม้กระหม่อมพลาดพลั้งฆ่าพระองค์ท่านไป เท่ากับทีเขา คือคนที่อกตัญญู กระหม่อมจะไม่อาฆาตแค้นพยาบาท เวรย่อมระงับเวรได้ด้วยการไม่จองเวร
พ่อมองคนไม่ผิดจริงๆไม่เสียแรงที่พ่อเลี้ยงเจ้ามา ขอหยุดการลำการร้อง ลาพี่น้องที่มาทุกท่าน รวมสุขสนุกสนาน สุขสำราญลื่นเลืองอุลา ขอฝากทีมงานไม้หอ ม หากท่านพอ จะมาพบหน้า ลาก่อนเป็นแฟนเจ้าค่ะ ถึงเวลาค่อยมาพบ กัน